การเกษตรดูเหมือนจะเป็นทางเลือกของหลายๆคนในช่วงโควิดระบาด หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานี้นะคะ แต่การที่จะทำได้อย่างยั่งยืน และสามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้จริงนั้น ต้องอาศัยปัจจัยหลายด้าน วันนี้เพจรักปราสาทเปือยน้อย จะพาไปเยี่ยมชมสวนที่ไร่วิคิด บ้านสะแก้ว ตำบลสะแก้ว อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ เพราะว่าที่นี่มีเด็กหนุ่มคนนึงนะคะ ที่อายุเพียง ยี่สิบสอง ปี แต่เขาเลือกที่จะมาทำอาชีพเกษตรกร เขามีแรงบันดาลใจอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม ผมชื่อว่ารุจนะครับ ชื่อจริงชื่อวราวุธ ปริธมานะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่บ้าน มาเฮ็ดเกษตรอยู่นี่ล่ะครับ เพราะว่าก็เรียนจบ จบ ปวส. ไฟฟ้ากำลังครับ ได้มาสองปีแล้วนะครับ ก็ ก็เลยมาเริ่มปลูกผักทำการเกษตรกับครอบครัวอยู่บ้านครับ ก็คือครอบครัวก็เฮ็ดการเกษตรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็เราก็เลยมักในการเฮ็ดการเกษตรอะครับผม
ค่ะ เฮ็ดหลายปานนี้นี่เฮ็ดส่งขายนำหรือว่าเฮ็ดแค่ในครอบครัวเราซื่อซื่อ
เฮ็ดส่งขายนำครับ ถ้า ถ้าเหลือจากการขายก็คือแจกพี่แจกน้องในหมู่บ้านนำจั่งซี้ครับ
ค่ะ และตอนนี้ปลูกอิหยังแหน่ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้มีหัวไชเท้า แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็คะน้า กวางตุ้งจั่งซี้ครับ แล้วก็อีกหลายอย่างอยู่ครับ เดี๋ยวเราจั่งค่อยไปเบิ่งกันครับผม
อ๋อ ค่ะ
น้องรุธยังเล่าให้พวกเราฟังอีกนะคะ ว่ากว่าจะเห็นแปลงผักที่มีหลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิด จนสามารถที่จะส่งขายจนมีรายได้ เพื่อเลี้ยงครอบครัวได้นั้น น้องรุธก็ต้องอดทนและเจอกับปัญหาหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องน้ำนะคะ เรื่องสภาพภูมิอากาศต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังน้องรุธกันนะคะ ว่าน้องมีวิธีการจัดการยังไง เชิญค่ะ
พื้นที่หม้องเนี่ย ปกตินี่ ญ้อมเคยรู้มาว่าเพิ่นก็ปลูกมัน ปลูกอ้อยจั่งซี้นะ ด้วย ด้วยดิน สภาพดินเราเป็นแบบนี้แล้วน้ำมันก็บ่ค่อยมี แล้วเราเฮ็ดจั่งใดเราจั่งค่อยปลูกผักได้
ก็แต่ก่อนก็ ก็ปลูกมันคือจั่งแถวแถวนี้ล่ะครับ
ค่ะ
ก็บัดนี้ก็มีการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างต่างเข้ามา ก็มาเริ่มจากการขุดบ่อบาดาลครับ ก็ ก็ได้มีน้ำใช้ พอมีบ่อบาดาลปุ๊บ ก็เริ่มปลูกของได้ ปลูกผัก ปลูกมีได้ เนี่ย
ก็งามเนาะ แต่กี้มันแห้งอะนะ ความหมายคือแบบมันแห้งแล้งน่ะ บ้านเรามันเฮ็ด เฮ็ดผักมันเฮ็ดยาก มันบ่คือทาง อั่น ผู้เพิ่นอยู่ติดคลอง
แม่นครับ
แม่น้ำชี แม่น้ำมูลจั่งซี้เนาะ บ้านเรามีแต่แบบ
คือปัจจัยสำคัญก็คือน้ำเลยครับ
คือน้ำ
คืออยู่นี่ต้องมีบ่อบาดาลนะครับ เพราะว่ามันบ่มี อ่า แหล่งน้ำอย่างห้วยอย่างคลองบ่มีเลยครับ
เป็นโคก นี่คือโคกเลยเดะนี่
แม่น
ป่า ป่ามัน
ครับ
<chuckles> สามารถที่สิปลูก ปลูกผักได้ แล้วก็สามารถสร้างรายได้พร้อมแม่นบ่คะ
ครับผม
รายได้เป็นจั่งใดแหน่ซุมื้อนี้กับการปลูกผัก
รายได้ก็ บ่ถึงกับหลายดอกครับ แต่ว่าก็พออยู่พอใช้พอกินจั่งซี้ครับ
อืม อยู่แบบพอเพียงนำบ้านเราเนาะ ได้อยู่บ้านนำ
ครับผมอยู่บ้านเราก็บ่ค่อยมีรายจ่ายเนาะ ก็เลย
ค่ะ
ก็เลยว่ามันพอใช้ครับ
โอเค ผักนี่มาจักปีแล้วค่ะ
ก็ตั้งแต่เรียนจบมาปีสองปีเนี่ยครับประมาณสอง
ปีสองปี
ครับ
ที่ผ่านมานี่เป็นจั่งใดแหน่ คิดว่าสิ่งที่เราเฮ็ดนี่ มัน มันมีปัญหาอิหยังบ่ หรือว่า ว่าดีอยู่แล้วตอนนี้ คิดว่า
การที่เฮ็ดอยู่ตรงนี้นี่มัน มันมีปัญหาอยู่แล้วครับพี่อ้อม ก็คือ ก็หนึ่งเลยเราปลูก เราสามารถปลูกได้เฉพาะหน้า หน้าหนาวเนี่ยครับ ส่วนหน้าฝนกับหน้าแล้งมันก็แบบ มันสิ่งแวดล้อมมันบ่เอื้อปานใดครับ หน้าฝนนี่ก็ปลูกบ่ได้ฝนมาสะคือเก่า
ผลผลิตก็บ่ค่อยดีติรึจั่งใด อ๋อ
หน้าแล้งก็แห้งแล้งผักลวกเบิดจั่งซี้ครับ
อืม ดูควบคุมยาก
แม่นครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่เกิดจากธรรมชาติ เราก็บ่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ
อืม แล้วทุกครั้งที่เรา คัน คัน คันช่วงที่เราปลูกได้เนี่ย ผลผลิตที่ออกมาเนี่ย ขายเบิดตลอดบ่ มีตลาดบ่รึจั่งใด
ก็อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งคือกันครับ ก็คือ ตลาดรองรับเรามันบ่ค่อยแน่นอนน่ะครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะ ถ้าเกิดเป็น อ่า เป็นตลาดรองรับเข้ามาที่มันแน่นอน เราสามารถส่งผักได้ตลอดอิหยังจั่งซี้ครับ
ลางเที่ยก็เสียดายเนาะ ออกมาหลายหลายขายบ่ได้
แม่นครับ ก็คือศักยภาพในการผลิตเราก็ ก็มีในระดับหนึ่งอะครับ ก็คืออยากได้ความแน่นอนของตลาดตอนนี้ครับ
ค่ะ อืม แปลงผักบุ้ง อั่น แปลงนี้แม่นบ่ที่ว่ารุ่นนี้ออกมาแต่บ่ทันได้มีตลาด
แม่นครับ
บ่รู้สิไปขายไส
แม่น อันนี้ก็พอเก็บเกี่ยวแล้ว จนเลยเวลาเก็บเกี่ยวมาแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือแจกพี่แจกน้องกินซื่อซื่อแม่นบ่นี่
แม่นครับ ผู้ใดอยากได้ก็แจกไปจั่งซี้ครับ
อืม เสียดายเนาะ เป็นตา อั่น ผัดผักบุ้งไฟแดงน่ะแซ่บแรงนะ มื้อแลงสิปาดไปผัดผักบุ้งไฟแดง
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้แอดมินสนุกสนานมากนะคะ
<laughs> เอาเลยครับเอาหลายหลายเลยครับ
จัดการจัดการ
กับการเก็บผักจากแปลงสดๆของน้องรุธกันนะคะ
อ่ามันอ่อนอยู่อืมปาดจำดินเลยเนาะ
วันนี้มีให้เลือกหลายอย่าง
มือใหม่เด้อนี่เอา
ทั้งหัวไชเท้า
อึ๊บ ปาด
ผักบุ้ง
อันนี้เขาเอิ้น
ผักเขียวปลี
ผักเขียวปลีสิไปคั้นส้มเนาะค่ะ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้
คั้นส้ม
แอดมินจะต้องอิ่มมากๆแน่ๆเลยค่ะ
แปลงหัวไชเท้าเรามีแต่
นี่ครับ
ว้าว
นี่
อวบขาว หัวไชเท้าเดะ บ่แม่นแนวอื่น <laughs> อวบขาวยาวใหญ่
อวบ อวบขาวยาวใหญ่ <laughs>
อันนี้ได้บ่นี่ ขออีกจักหน่อยได้บ่
ได้ครับผม
เดี๋ยวเด้อ
ดึงเลย
ปาด
ดึงเลยครับ ดึงได้บ่ครับ
โอ้ นี่ค่ะ หัวไชเท้า อันนี้อาทิตย์หน้าบ่ที่สิ ที่สิพอเก็บ
แม่นครับ
อันนี้มีตลาดไป
มีล่ะครับ
อันนี้มีตลาดแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> โอเค โอ้ ผักอันนี้เขาเอิ้นผักอิหยังค่ะ
อันนี้เรียกว่า Kale ครับผม
เคล
Kale ก็คือ เรียก ก็คือเรียกง่ายง่ายก็คือคะน้าฝรั่งนั่นล่ะครับ
คะน้าฝรั่ง
แม่นครับผม
อ๋อดิ ที่ที่เขา อั่น มีรายการออกไปเฮ็ดกันว่ามัน มันมีอิหยังเกาะ
แม่น มีใยอาหารสูงแม่นครับ
สารอาหารสูง บักคักเลย
มีประโยชน์
มันคือทรงแข็งแข็งเวลามันผัดมันอ่อนให้เราอยู่แม่นบ่
อ่อนครับ หรือว่ากินสดสดก็ได้ครับกิน
อ๋อ
กับตำบักหุ่งก็ได้
อืม
อันนี้ครับมันสิเป็นรสชาติมันมันน่ะครับ
อ๋อ มันมัน บ่ค่อยเห็นเนาะ บ่เห็น บ่ค่อยเห็นคนปลูก
แม่นครับ ครับผม
รู้สึกราคาแพงเดะนี่อันนี้
แพงครับ
อันนี้ทดสอบปลูกก่อนแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
อืม ดงเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ละหม้อง ส่วน ส่วนใหญ่เราใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังซี้แม่นบ่นี่แบบนี้
อันนี้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับเนี่ยตาม
ปุ๋ยมูลไส้เดือน
ที่เลี้ยงไว้ข้างหลังเนี่ยครับ
อ๋อ มี มีลงมูลไส้เดือนนำเนาะ
แม่นครับ
โอ้ เป็นชีวภาพเลยตั่วหนิ
ใช้มูลไส้เดือนล้วนล้วนเลยครับ
อืม แต่พอมันแบบคล้ายคล้ายกับว่ามันบ่ได้งามขนาดที่บ่ อั่น อันมันเป็นธรรมชาตินะ
เราสังเกตเบิ่งจากการบ่ใช้สารเคมีเนี่ยครับ มันจะมีรอยพวกหนอนพวกหยังมาเจาะใบจั่งซี้ครับ
อ๋อ
คือบ่ได้ฉีดสารเคมีแน่นอนครับ
คนกินก็ปลอดภัยเนาะ
แม่นครับ
สวยนำ เอ่อ รุจอายุเท่าใดเกาะ
ตอนนี้ยี่สิบสองปีครับ
อ๋อ ยี่สิบสอง กำลังเป็นหนุ่มเนาะ
ครับ
เป็น เอ่อ วัยรุ่นที่เริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ <laughs> ยังยังยัง
ว่าว่าจั่งซั้นก็ได้คือกันครับ
<laughs> ค่ะ ทีนี้พี่ออมเห็นหลายหลายคนที่เป็นวัยรุ่นวัยเดียวกันเนี่ย ส่วนมากเขาก็บ่มักที่สิมาอยู่นำไร่นำนาจั่งซี้นะ อยากสิอยู่ในเมืองใช้ชีวิตศิวิไลซ์แสงสีเสียง ก็เลยอยากถามว่า คือมักมาอยู่นำทุ่งนำท่าบ่เบื่อติรึจั่งใดจั่งซี้นะ
ถามว่าเบื่อบ่ มันก็ มันก็มีบ้าง <chuckles> บางทีก็มีบ้างคือกันครับ ก็คือแบบ เราก็บ่มักความวุ่นวายคือกันในขณะเดียวกัน เราก็บ่มักความวุ่นวายคือกัน
ก็ต้องมีใจรักความเงียบสงบส่วนหนึ่งแหล้วเนาะ
เราแบบ
จั่งค่อยอยู่ได้แบบนี้
แม่นครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเป็นคนอินดี้นิดหนึ่ง
<chuckles> อืม <chuckles> อยู่
ครับ ก็คือมักอยู่แบบนี้มากกว่าครับ แต่ว่าถามว่าอยากไปเที่ยวอยากหยังบ่ เออ ก็ เราก็ไปได้ อยู่นี่เราก็แบบอิสระเนาะครับ เราก็
ค่ะ
อยากไปไสก็ไปจั่งซี้ครับ
อยู่แบบพอเพียงของเรา
ก็
ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ
ครับ
จริงจริงมันก็ มันก็ดีอยู่นะ ถามว่าคัน คันให้อยู่ตลอดเวลาก็คงสิมีเบื่อนะ ก็เลยอยากรู้ แต่ว่ามาชั่วครั้งชั่วคราวก็ม่วนดีแหละ <laughs> แม่นบ่ แต่เลยอยากรู้ว่าคนที่แบบอยู่กับมันซุมื้อต้องคอยรดผักยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง คอยดูแลแมลงศัตรูพืชนั่นนี่ มันก็ต้องใส่ใจคือกันเดะเนาะ เรื่องคุณภาพเรื่องหยัง
แม่นครับต้องทิ้งบ่ได้ครับผม
ค่ะ ถิ้มบ่ได้เลย อะ อยากให้รุจฝากถึง อ่า วัยรุ่น วัยรุ่นบ้านเรานิดหนึ่งว่าคันสมมุติว่าเขามักคือรุจจั่งซี้นะ เขาอยากมาเฮ็ดปลูกผักขายคือกันจั่งซี้ มันมันเป็นจั่งใด
ครับ
มันดีบ่ เว้าให้เขาฟังแหน่
ถามว่าดีบ่ดีมัน มันขึ้นอยู่กับคนมักมากกว่าครับ คันคนคิดสิปลูกอีหลีอะ
ค่ะ
ปลูกอยู่หน้าบ้านก็ได้ ปลูกใส่กระถางนั่นก็ได้
อืม ก็ได้กินในพืชสวนครัว
แต่ว่าแบบ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ บ่ต้องเฮ็ดอิหยังขนาดนี้ก็ได้ครับขอแค่คิด
ค่ะ
ความคิดอยากก่อนครับ
อืม
ก็ที่เหลือก็มันสิไปของมันเองครับ
จ้ะ
ครับผม
อ่า มื้อนี้เราก็ได้ เอ่อ ไอเดียเนาะ ถือว่าวัยรุ่นเนี่ยมาเฮ็ดการเกษตร เขา เขา เขาเป็นจั่งใด แล้วเขากำลังพยายามอยาก อยากให้ประสบความสำเร็จเนาะ ก็ให้กำลังใจน้องรุจนะคะ แล้วก็แล้วก็ขอบคุณหลายหลาย
ขอบคุณครับ
แล้วขอ ขอให้มีตลาดเนาะปลูกออกมาขายให้เบิดซุรอบเลยบ่ต้องเหลือ
ครับ ครับผม
<laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ อ่า เราสองคนก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปมาเยี่ยมสวนใหม่ของน้องรุจเนาะห่าปลูกในอนาคตห่าปลูกอิหยังเพิ่ม
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวเรามาเยี่ยมกันอีกเที่ยหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ